ส่องคอมเมนต์เต๋อฉันทวิชช์หลังใหม่ถามชอบตรงไหนเอาปากกามาวง ปลูกต้นรักกันมาเข้าปีที่ 4 แล้ว ยังคงความหวานเสมอต้นเสมอปลายสำหรับคู่รักลุงลิงพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์และนางเอกสาวใหม่ดาวิกา และเมื่อไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งควงคู่กันไปพักผ่อนชิลๆถึงทะเลภูเก็ต งานนี้สาวใหม่ก็ไม่พลาดจัดเต็มสาดความแซ่บเบาๆ ก่อนจะมีโมเมนต์หวานๆเมื่อสาวใหม่โพสต์ภาพอวดหุ่นสุดแซ่บริมทะเลพร้อมแคปชั่นว่าเธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง ด้านหนุ่มเต๋อทนไม่ไหวรีบคอมเมนต์ทันทีเลยว่าเอาปากการ้อยแท่งกองเตรียมไว้เลย ก็ไม่รู้ว่าเม้นแบบนี้เพราะห่วงมากหรือเปล่านะ ขณะเดียวกันผู้จัดการส่วนตัวอย่างก้าวน้ำพาวก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าไม้เรียวในมือสั่นแล้วมังกี้